สวัสดีครับวันนี้เราจะมาเล่นทรายกันนะครับนี่เป็นทรายอะไรมาดูกัน นี่ เป็นทรายใยแมงมุมนะครับนี่เราอยู่กับรถแมคโครด้วยนี่รถแมคโครมีความสามารถด้วยนะครับดู อืม โอ้ โอ้เย่ โอ้เย่เย่ เย่เย่ มาเอามาตัก ตักกันดีกว่า อืม นะรอตรงนั้นก่อนนะ อืม อืมอืม อืม โอ้โห ใส่เต็มเลย ชินโอ้โห ดูสิเพื่อนๆดูนะโอเค อืมแล้วเราก็มาทำเป็นรถกันนะครับ ดู อืม ทำเป็นรถกันอย่างนี้ ดูนะครับอืมเตรียมตัว ทัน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  ทัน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  นี่ รถเลยเห็นไหม คันใหญ่ด้วย นี่เปิดไข่เซอร์ไพรส์ นี่ โอเคสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับของเล่น ทราย นะ อืม ก็ลาไปก่อนครับ บายบาย บายบาย